ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ซาฮาชี้โอนาน่าพลาดเยอะไม่ควรได้ลงเล่น ลุยซาฮาอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเผยว่าองเดโอนาน่าผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผิดพลาดมากไปและไม่ควรจะได้อยู่ใน สิบเอ็ด คนแรก มือกาวทีมชาติแคเมรูนถูกดึงมาร่วมทีมตอนที่เอริกเทนฮากนั่งเก้าอี้นายใหญ่ ต่อเนื่องมาถึงรูเบน อโมริมที่ยังไว้วางใจให้ลงเล่นต่ออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งทางซาฮาชี้ว่าโอนาน่าทำผิดพลาดมากเกินไปและเขารวมถึงนักเตะทุกคนไม่ควรได้รับการการันตีในการลงเล่นต่อในเกมหน้า ยกเว้นบรูโน่ แฟร์นันด์ที่ทำได้ดี ถ้าคุณไม่สามารถเชื่อมั่นในตัวผู้รักษาประตูได้ เขาก็ควรจะโดนท้าทาย ผลงานนั้นเป็นที่ยอมรับไม่ได้ มันไม่ปกติ ซาฮากล่าว ผู้เล่นทุกคนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากบรูโน่ แฟร์นันด์จำเป็นต้องรู้สึกว่าถูกท้าทายจากการแข่งขันแย่งตำแหน่ง ไม่มีนักเตะคนไหนที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาสมควรได้อะไรในเกมถัดไป ผู้จัดการทีมสามารถวิจารณ์พวกเขาได้เพราะมันไม่ดีพอกระดูกสันหลังของทีมนี้ไล่ตั้งแต่เกมรับ สี่ คน ไปจนถึงกองหน้าตัวกลาง มันสำคัญมากที่พวกเขาจะไม่ทำผิดพลาด เว้นแต่คุณจะสามารถรับประกันว่าคุณจะไม่ทำผิดพลาด คุณก็ไม่ควรจะได้รับการพิจารณาให้เป็นตัวจริงนะ แถมยังมีส่วนสำคัญนำความสำเร็จมาสู่ทีมทั้งแชมป์ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพ หรือคาราบาวคัพ และยูฟ่ายูโรปาลีกด้วย รวมทั้งลงสนามมากกว่า สองร้อย เกม ผมเชื่อมั่นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผมไม่รู้สึกล้มเหลวเลยจริงๆผมรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จด้วยซ้ำ คุณลองอ่านเรื่องราวของผมตั้งแต่ตอน เจ็ด ขวบ เด็กน้อยจากวอริงตันที่ทุ่มเททุกอย่างจนก้าวมาได้ไกลขนาดนี้ มีแค่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ทำแบบนี้ได้ และผมเป็นหนึ่งในนั้น คุณต้องทำงานหนักมาก มุ่งมั่นจริงจัง และต้องออกจากบ้านตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี ย้ายโรงเรียนและต้องพบกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง ผมเป็นคนตัวเล็กและก็ผอมบาง บางครั้งผมต้องลงไปเล่นกับเด็กที่อายุน้อยกว่าดังนั้นผมผ่านอะไรมาเยอะมากในโลกของฟุตบอลลินการ์ดร่ายยาว เนวินเชียร์สิงห์ป่านหน้าผีเอาแบรนเวตแพทเนวินอดีตนักเตะของเชลซีแนะสโมสรเก่าให้แย่งจรัสแบรนเวตกองหลังของเอเวอร์ตันร่วมทีมให้ได้แบรนเวตยังคงทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลนี้ภายใต้การคุมทีมของชอนไดและเดวิดมอยส์แต่มีรายงานว่าเขากระตือรือร้นที่จะไปค้าแข่งกับสโมสรที่ได้ร่วมวงในเวทียุโรปซีซั่นหน้าเพื่อแสดงฝีเท้าชนะใจโทมัสไปค้าแข่งกับทัพอาซูกราน่าต่อไป ราฟินญาเป็นหนึ่งในผู้เล่นแนวรุกที่ทำผลงานดีสุดในซีซั่นนี้ของบาร์เซโลนาและการเติบโตของเขาในช่วงปีที่ผ่านมาถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจอย่างมากหลังประสบปัญหาพอสมควรในช่วงสองฤดูกาลแรกที่ค้าแข่งกับยักษ์แคว้นกาตาลุญญานับตั้งแต่ย้ายมาจากลีดยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง อง ผ่านมาจนถึงตอนนี้ราฟินญาทำรวมกัน ยี่สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ สี่สิบสอง เกม ซึ่งมากกว่าช่วง สอง ปีแรกที่ทำเพียง ยี่สิบ ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ แนวรุกวัย ยี่สิบแปด ปีได้พูดถึงประเด็นต่างๆ มากมายเกี่ยวกับความขัดแย้งเรื่องอนาคตค้าแข้งของเขาในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าเขาคิดถึงการย้ายออกจากบาร์เซโลนาเช่นกัน ผมกำลังคิดจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาหลังจบศึกโกปาอเมริกา เพราะผมรู้สึกไม่สบายใจจนกระทั่งฮันซี่ฟลิกโทรหาผม ราฟินญากล่าวหลังฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ทำให้เขาอยู่ในจุดที่ไม่ดีนัก จากนั้นราฟินญาเริ่มเล่าเพิ่มเติมว่ามันเป็นเรื่องยากแค่ไหนที่ต้องทนฟังข่าวการย้ายสังกัดของเขาทุกสัปดาห์ แม้แต่สื่อยังสร้างเรื่องราวว่าเขาไม่เหมาะกับการประสบความสำเร็จในแคว้นกาตาลุญญา ช่วงนั้นเป็นเวลาที่วุ่นวายมาก ทุกวันเราได้ยินข่าวว่าผมจะย้ายไปทีมใดทีมหนึ่ง สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น ผมมีฤดูกาลที่แย่กว่าที่คาดไว้ และผมเห็นคนเรียกร้องให้ผมย้ายออกจากทีม และทุกวันก็มีข่าวการจากไปของผม ผมคิดอย่างจริงจังที่จะย้ายออกจากทีมแนวรุกชาวบราซิเลียนกล่าวเสริม ก่อนจะพูดถึงจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาตัดสินใจค้าแข้งกับทัพอาซูกราน่าต่อไป มาจากความไว้วางใจของฟลิก ฟลิกโทรหาผมและขอให้ผมไปฝึกซ้อมก่อนตัดสินใจ เพราะเขาอยากพูดคุยกับผม และหวังพึ่งพาผม นั่นเป็นจุดเปลี่ยนในการตัดสินใจอยู่ต่อของผม จากนั้นราฟินญายังเผยว่าเขาได้จับเข่าพูดคุยกับภรรยาถึงความมั่นใจของเขาว่าสามารถโน้มน้าวโค้ชคนใดก็ตามในโลกนี้ หากพวกเขามองเห็นคุณค่าของการทำงานหนักและความมุ่งมั่น ผมคุยกับภรรยาและบอกกับเธอว่าถ้าชายคนนี้มีความยุติธรรม และมองเห็นความพยายามที่ผมทุ่มเทในการฝึกซ้อม ผมจะทำให้เขามอบความรักให้ผมภายในหนึ่งสัปดาห์ และเขาจะไม่เสียใจ และผมคิดว่าผมคิดถูกต้อง จากนั้นแนวรุกชาวบราซิเลียนยังพูดถึงการกลับสู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเขา ในแง่มุมทางจิตใจของเกมที่มีความสำคัญพอๆกัน ด้านร่างกายในการนำมาซึ่งผลงานในระดับดังกล่าว ด้านจิตใจมีความสำคัญมากกว่าการดูแลร่างกายของคุณ หากในหัวของคุณไม่เป็นปกติ ร่างกายของคุณจะไม่ตอบสนองอย่างที่ควรจะเป็น ในช่วงกลางฤดูกาลที่แล้วหลังจากได้รับบาดเจ็บ ผมได้เพิ่มความเข้มข้นในการทำงานร่วมกับนักจิตวิทยา และทั้งหมดนี้ช่วยผมได้มาก และทำให้ผมเข้าใจตำแหน่งของตัวเองไม่เพียงแค่ในฟุตบอลเท่านั้น แต่ยังรวมถึงในชีวิตในฐานะชายคนหนึ่ง ในฐานะพ่อและในฐานะสามี ผมคิดว่าเรื่องนี้สำคัญกว่าการดูแลร่างกายมาก ราฟินญากล่าว แนวรุกชาวบราซิเลียนยังเผยว่าเขาเป็นคนที่เกลียดความพ่ายแพ้ในทุกกรณี ซึ่งอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขามีความมุ่งมั่นเพื่อคว้าชัยชนะเสมอ ผมเป็นคนเกลียดการพ่ายแพ้ ผมไม่ชอบแพ้ ไม่ว่าจะเป็นในฟุตบอลวิดีโอเกมหรือที่บ้านก็ตาม ผมไม่รู้มันเป็นแค่ความรู้สึกแย่ๆที่ผมมี และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ ความปรารถนาที่จะพัฒนา ความปรารถนาที่จะคว้าชัยชนะ ไม่ว่าใครก็ตามที่เข้ามาใหม่จะสังเกตเห็นสิ่งนี้ ราฟินญายังพูดถึงความสำคัญของการรักษามาตรฐานและความคิดของตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาต้องเป็นแบบอย่างให้ผู้เล่นอายุน้อยหลายคนในห้องแต่งตัว ผมสังเกตเห็นความปรารถนาของคนอื่นๆที่จะชนะด้วย เรามองเห็นคนอายุมากกว่าและวิธีที่พวกเขาปฏิบัติ ผมรู้ว่าผมอาจจะเป็นแบบอย่างสำหรับบางคน และผมพยายามทำให้พวกเขาเห็น